สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินเมนูเส้นค่ะ บ่มีแนวสิเฮ็ดค่ะพี่น้อง กับข้าวก็บ่ได้ไปตลาดค่ะ อิหยังก็บ่มี พามาต้มมาม่าใส่ลูกชิ้นปลานะคะพี่น้อง เป็นมาม่าต้มยำกุ้งค่ะ ง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนสิกินก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง อาหารแน่กินแน่เนาะค่ะ มาจ้ะ มากินด้วยกันค่ะ ต้มมาม่าซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้อง กินเล่นกินหัวเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้มีอาหารที่แบบเลิศหรูปานใดค่ะ กินตามที่เฮามีค่ะพี่น้อง ซดฮ้อนๆก็แซ่บคือกันนะคะพี่น้อง ค่ะ เส้นมาม่าของหนูนะคะพี่น้อง หนูสิบ่ต้มเปื่อยเด้อค่ะ เคล็ดลับของหนูสิต้มเอาพอแบบให้มันเหนียวๆหนืดๆได้หน่อยนึงแซ่บค่ะ ถ้าต้มเปื่อยแฮงก็บ่แซ่บ มันเละ หนูบ่ชอบค่ะ ซดฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง ผู้ใดมีข้าวนะคะ ใส่ลงไปนำค่ะพี่น้อง ก็พออยู่ท้องเฮาได้อยู่ค่ะ ยุคประหยัดนะคะพี่น้อง ยุคนี้ ที่นั่งเอียงๆบ่แม่นหยังเลยค่ะ อยากให้เห็นแบบบรรยากาศต้นไม้ค่ะ มาหน้าสดเด้อพี่น้อง ทำใจแหน่เด้อ เบิ่งคลิปหนูนี่จะเห็นความสวยความงามบ่มีเลยค่ะ บ้านอยู่ไกลตลาดเด้อพี่น้อง สิไปซื้อหยังหาหยังนี่ โอ้ย ปั่นจักรยานแทบตายค่ะ ส่วนมากหนูสิถนัดคลิปกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดสไตล์หนูนี่ล่ะ มีหยังก็ใส่ลงไป แต่ว่ากินได้ ใส่แบบว่าที่มันกินได้เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าใส่สุ่มสี่สุ่มห้าลงไปแล้วกินบ่ได้ บ่แม่นค่ะ กับข้าวหนูสิบ่เป็นสูตรเป๊ะๆ ปานใดค่ะ เพราะว่าหนูขอบอกไปนำนะคะพี่น้อง ช่องหนูคลิปของหนูนี่สิบ่ได้เน้นการสอนอาหารค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูบ่มีความรู้ปานนั้นค่ะ แต่หนูเน้นเฮ็ดให้เบิ่งว่าสไตล์ของหนู ครอบครัวหนู หมายถึงว่าหนูนี่เฮ็ดให้ลูกให้เต้าให้พ่อให้แม่กิน หรือเฮ็ดให้เจ้าให้นายกินอะ หนูก็สิเฮ็ดสไตล์นี้ หนูอาศัยที่ว่าหนูเฮ็ดกับข้าวมาโดนค่ะ หนูก็สิดัดแปลงไป ฮู้ว่าใส่อีหยังแซ่บบ่แซ่บจั่งซี้ค่ะ เฮาดัดแปลงไป เฮาก็จำเอาไว้ มีทั้งเพจทั้งยูทูบนะคะพี่น้อง ฝากติดตามทั้งเพจนำหน่อยจ้ะ เพราะว่าเพจนี่ก็จะลงภาพนิ่ง อาหารที่เฮ็ดแล้วนี่นะคะพี่น้อง ให้เบิ่งนำ แล้วก็วิดีโอวิธีทำนำก็คือยูทูบนี่แหละค่ะ แต่ว่ายูทูบหนูสิบ่ได้ลงภาพนิ่งเนาะค่ะ หนูสิลงแต่วิดีโอเนาะค่ะ แต่ว่าทางเพจเนี่ยมันสิมีภาพนิ่งหลังจากเฮ็ดแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่งสวยงามแล้วสิเป็นหน้าตาจั่งซี้ แล้วก็ลงวิดีโอนำค่ะ แต่คลิปกินบ่ถนัดค่ะ บางคลิปอาจจะเว้ามากแน่ ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เมื่อใดหนูผ่านกฎละ หนูสิมาเว้าความเป็นไปเป็นมาของการเฮ็ดช่องของหนู จากแรงบันดาลใจจากคนคนหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมียูทูบไว้เบิ่งหมอลำเด้อพี่น้อง เบิ่งเพื่อนๆ กิน กินนั่นกินนี่ บ่เคยคิดว่ามื้อหนึ่งเจ้าของสิมานั่งกินแล้วก็มาเฮ็ดคลิปลงยูทูบแบบนี้ บ่เคยคิดค่ะ ทุกอย่างมีที่ไปที่มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้หนูผ่านกฎ มีเวลา หนูสิมาเว้าให้ฟังค่ะ ว่าเป็นจั่งใด เวลาหิวๆ ขึ้นมาเนี่ย ต้มมาม่าก็แซ่บพี่น้อง พี่น้องเป็นคือหนูบ่ สิมีลูกชิ้นก้อนสุดท้ายไว้เสมอ คือสิบ่กินเลยละ เหลือแต่เส้นนะคะ คลิปนี้หนูขอบอกไปนำเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่งว่าคนเฮาเนี่ย กินข้าวสามเวลาสามคาบ คือหนูนี่เฮ็ดข้าวให้เจ้านาย เฮ็ดให้หมู่ๆ พวกๆ กิน คิดเบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูอีหยังที่สิบ่ซ้ำซากกัน พี่น้องคิดเบิ่ง ปีหนึ่งมี 300 เท่าใด 65 วัน เพิ่นกินข้าวบ้านทุกมื้อ มื้อละสามเวลา เช้ากลางวันแลง พี่น้องคิดเบิ่งว่ากับข้าวสิเป็นจั่งใด คือแบบเช้ากินจั่งซี้ กลางเว็นกินจั่งซี้ แลงกินจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิแบบว่าบ่เฮ็ดกับข้าวภายในปีหนึ่งน่ะบ่ซ้ำกันพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้เด้ พี่น้องคิดคือหนูบ่ บ้านเฮายังนึ่งปลาตำแจ่ว ลาบก้อยซอยแซ่บบ่ล่ะค่ะ อาหารไทยนี่สิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านหนูเนี่ย บ้านที่หนูอยู่นี่ค่ะ เพิ่นสิเน้นไก่ หมู ปลา เพิ่นก็สิบ่ค่อยกิน เพราะว่า เพิ่นว่าหมูมันเหนียว ผู้เฒ่านี่กินแล้วก็เคี้ยวยากเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิบ่ย่อย แต่ว่าไก่อะพี่น้อง กินได้เบิดซุไก่ ขอให้เป็นไก่ แต่ละมื้อนี่ ถ้าบินได้ พวกหนูสิบินไปคือไก่ล่ะค่ะ มีปีกออกมาเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ากับข้าวแต่ละมื้อนี่ ยามเช้านี่สิกินแซนด์วิช แซนด์วิชนี่ ก็แซนด์วิชไก่ก็มี แซนด์วิชทูน่าก็มีเนาะค่ะพี่น้อง ซุปข้าวโพดอิหยังเป็นอาหารฝรั่ง อาหารเบาๆ แต่ว่ากลางเว็นน่ะ สิหนักเป็นอาหารจานเดียว ข้าวผัดเอย ก๋วยเตี๋ยวเอย ราดหน้าเอยเนาะค่ะ ส่วนยามมื้อแลงนี่สิเป็นอาหารครบเซตแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าคาบหนึ่ง แลงหนึ่งสิมีอยู่สามอย่าง สามอย่างนี่ก็สิมีน้ำค่ะ ต้องมีน้ำก็คือซุปเนาะค่ะพี่น้อง ต้องมีผัก ก็คือผักอีหยังก็ได้ค่ะ ต้องมีผัดผัก คือไปสังเกตเบิ่งคลิปหนูนะ แต่ละมื้อต้องมีผัดผัก ต้องมีแกงจืด แล้วก็อีกเมนูหนึ่งต้องมีเนื้อเป็นหลักเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งสังเกตเบิ่งเนาะค่ะ หนูสิเฮ็ดจั่งซั้น แต่ละคลิปแต่ละมื้อหนูต้องคิดออกมาให้ได้ว่า มื้อแลงสิกินอีหยัง เช้าสิกินอีหยัง กลางเว็นสิกินอีหยัง เฮ็ดออกมาให้พี่น้องนะคะ แล้วก็หนูก็เฮ็ดตามสไตล์ของหนู บางสูตรหนูก็ดัดแปลงเอา คิดค้นขึ้นมาเอา เฮ็ดกินเจ้าของนี่แซ่บ ก็บอกพี่บอกน้องเนาะค่ะ ก็บอกไปจั่งซั้นกะ แต่ว่าหนูยืนยันได้เลยว่า ทุกคลิป ทุกอาหารที่หนูเฮ็ดลงไปนะกินได้ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็สามารถเฮ็ดตามได้ค่ะ เพราะว่าหนูเฮ็ดแล้ว หนูอัดคลิปแล้ว หนูก็มากินนี่แหละค่ะ กินแล้วเรียบร้อยก็คือแซ่บหรือบ่แซ่บ หนูก็สิพิมพ์บอกอีกอย่างหนึ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่าทุกอาหารที่หนูเฮ็ดน่ะแซ่บ ถูกปากหนูเด้อค่ะพี่น้อง แต่บ่ฮู้จะถูกปากพี่น้องบ่ ก็ลองเบิ่งเนาะจ้า เอาละค่ะ บ่มีหยัง คลิปนี้กินไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะ เว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ หนูสัญญาว่าเมื่อใดที่หนูผ่านกฎแล้วเรียบร้อย หนูสิมาบอกความเป็นไปเป็นมาของยูทูบช่องหนูนี่ค่ะ ซึ่งที่หนูบ่เคยคิดจะมาเข้าในวงการนี้เลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้า